Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ กลับมาพบกับไอเดียบ้าน เราก็มีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านมาพร้อมกับบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปดีๆจากไอเดียบ้านนะคะ เพื่อไม่เป็นการพลาดทุกๆคลิปของไอเดียบ้านค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และก็ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมกด Subscribe เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่ารอช้าเลยค่ะ ไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันได้เลยค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 110 ตารางเมตรนะคะ เป็นบ้านที่หลังใหญ่แล้วก็สวยเลยทีเดียวค่ะ และงบประมาณในการก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนค่ะ ไอเดียบ้านจะไปเฉลยท้ายคลิปนะคะ ในส่วนของแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นหลังนี้นะคะ ลักษณะของบ้านค่ะ จะออกแบบเป็นหลังคาทรงปีกนก ตัวบ้านจะยกพื้นสูงเล็กน้อยค่ะ ประมาณ 50 เซนติเมตรค่ะ และในส่วนของหน้าบ้านก็จะมีระเบียงพักผ่อนนะคะ และในส่วนของตัวบ้านทั้งหมดเลยนะคะ ฟังก์ชันของบ้านค่ะ จะประกอบด้วย 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มี 1 ห้องครัว และก็มาพร้อมกับห้องโถงสุดอลังการนะคะ ไว้สำหรับพักผ่อนค่ะ และรวมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ 110 ตารางเมตรนะคะ และงบประมาณในการก่อสร้างบ้านหลังนี้ค่ะ จะอยู่ที่ 570,000 บาทนะคะ โดยรวมของตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านเนี่ยจะออกแบบมาให้เป็นทรงโมเดิร์นค่ะ หลังคาจะเป็นเพิงหมาแหงนทรงซ้อนกันนะคะ ด้านหน้าจะมีระเบียงค่ะ แล้วก็จะมีการยกพื้นสูงนิดหน่อยค่ะ มีตีบันไดขึ้นไปให้ดูเหมือนเป็นบ้านชั้นครึ่งนะคะ ตัวบ้านจะใช้เป็นโทนสีครีมนะคะ แล้วก็ตัดกับเสาที่เป็นสีเทาควันบุหรี่ค่ะ และมีการใช้ไม้ระแนงนะคะ เติมเป็นสีแดง ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนะคะ และก็จะมีห้องโถงที่เป็นส่วนกลางนะคะ เป็นห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อนนะคะ 1 ห้องกว้างๆเลยละค่ะ และมีในส่วนของห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องน้ำก็จะมีการแบ่งสัดส่วนชัดเจนค่ะ มีห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นในส่วนของห้องสุขานะคะท่านผู้ชม และอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ฟังก์ชันการใช้งานก็ครบครันค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะจะใช้โทนสีที่ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือด้านในนะคะ ในส่วนของด้านในเนี่ยจะใช้เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ โดยประมาณ 90% ค่ะ อาจจะมีลวดลายตกแต่งมานิดหน่อยค่ะ และถ้าเราใช้สีสว่างในตัวบ้านนะคะ ข้อดีก็คือจะทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายนะคะ และบ้านหลังนี้ค่ะ ก็เหมาะสำหรับที่จะเป็นบ้านโมเดิร์นที่ดูสะอาดและก็เรียบง่ายน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เมื่อสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในก็น่าอยู่ แต่ในสเต็ปถัดมานะคะ ก็คือการจัดเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ จากที่ดูแล้วเจ้าของบ้านจะเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นไม้นะคะ ก็ทำให้บ้านดูโมเดิร์นดูทันสมัยขึ้นไปอีกแล้วค่ะ และไอเดียบ้านนะคะ จะต้องขอขอบคุณข้อมูลและก็รูปภาพนะคะ ที่มาจากคุณพี่พัชรินทร์สมาชิกกลุ่มคนแบบบ้านนะคะ ไอเดียบ้านจะต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น 3 ห้องนอนหลังนี้นะคะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นไงกับบ้านหลังนี้ สามารถพูดคุยกันใต้ด้านล่างของคลิปนี้นะคะไอเดียบ้านอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็พยายามที่จะตอบกลับทุกๆคอมเมนต์ด้วยเช่นกันค่ะ และอย่างที่แจ้งไปนะคะ ทางไอเดียบ้านยังไม่รับสร้างบ้านแต่อย่างใดนะคะ เราเพียงแต่แชร์ให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักของเรานะคะ ได้ชมกันและเพื่อนำไปต่อยอดนำไปสร้างบ้านของตัวเองในอนาคตนะคะ และในส่วนของราคาที่เราลงไปนะคะ ก็เป็นราคาจากเจ้าของบ้านจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของราคาที่สร้างจริง อาจจะขึ้นอยู่กับการเลือกใช้วัสดุในการก่อสร้าง และราคาค่าแรงของช่างแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ ตรงนี้ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปพิจารณาเพื่อประกอบกับการตัดสินใจได้ค่ะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราค่ะ สู้ๆนะคะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีก 2 ช่องทางค่ะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook และก็ทาง LINE Official นะคะ ไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ